นิโคลีน ลิมสนุการ
บิวไอรินบุตรดี
อายกัญญลักษณ์หนูแก้ว
อุ๊บอุ๊บไกรวัฒน์เกชยาคุณ
ฝาเบียร์เรียไม่หยุด
เมย่าเมย่าสามสี่
Miss Universe Thailand twenty twenty-two Special อี พี วันนี้นะครับ ก็เดินทางมาถึง อี พี ที่ เจ็ด กันแล้วนะครับ แล้ววันนี้เป็นการ DebateBattle กันระหว่างสาวงามจาก MUT สองพันยี่สิบสอง และสาวงามจากเวที UIU นั่นเองครับ โดยการโต้วาทีครั้งนี้นะครับ มีทั้งหมด หก หัวข้อด้วยกัน ซึ่งในแต่ละหัวข้อนั้นนะครับ ทั้งฝั่ง MUT และก็ UIU จะต้องส่งตัวแทนมาโต้วาทีกันฝั่งละ ห้า คนครับ โดยแต่ละคนเนี่ยจะมีเวลาพูดแค่คนละ หนึ่ง นาทีและต้องบอกเลยนะครับว่าแต่ละทีมเนี่ยโอ้โหฟาดฟันกันแบบไม่มีใครยอมใครกันเลยครับ ซึ่งทุกคนเนี่ยก็มีส่วนร่วมในการหยิบยกประเด็นทางสังคมมาอภิปรายได้อย่างสร้างสรรค์มากๆ วันนี้ครับเราเลยมีภาพความสนุกสนานบางช่วงมาให้ทุกคนได้ชมกันครับ
เราควรมีสิทธิ์เลือกในชีวิตของเรา การที่เราใช้ชีวิต quality of life คุณภาพชีวิตของเรา หรือว่าการใช้ชีวิตให้คุ้ม นั่นคือสิ่งที่เรา define เอง เราบอกเองว่าชีวิตเราใช้คุ้มแล้ว และเราควรหยุดชีวิตตรงจุดไหน เพราะฉะนั้นการเลือกมันเป็นสิทธิของเรา เพราะมันคือร่างกายของเรา my body my choice
ทุกคนมีสิทธิ์ในชีวิต ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะเลือกตายนะคะ ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะอยู่ได้ ลมหายใจสุดท้ายหรือความทรมานอาจจะเป็นความหวังสุดท้ายในชีวิตเขาก็ได้ค่ะ เรารู้เหรอคะว่าการความการุณยฆาตนั้นจะเป็นรางวัลที่เราจะให้กับชีวิตเขา เรารู้ไหมว่าคนที่กำลังนอนพะงาบพะงาบหรือเป็นความหวังสุดท้ายในลมหายใจสุดท้ายเขานั้นอาจจะเป็นสิ่งเดียวสุดท้ายที่เขายึดถือไว้ก็ได้ การุณยฆาตในประเทศไทยทำไมยังไม่มีเพราะเราคือพุทธศาสนิกชนค่ะ
Love I ไหม Question mark
Of course I love you. You're absolutely gorgeous.
มาคุยหน่อยคุยไม่รู้เรื่องแล้ว หรือไม่ถ้าสมมุติว่ามันถึงสถานการณ์นั้นจริง ๆ มันบีบคั้นมากเขาพูดพูดพูดหนูไม่รู้เบบหนูจะบีบน้ำตาแล้วบอกเขาว่าพอเถอะแล้วหนูก็จะกอดเขา อย่างเมื่อกี้สมมุติเขา speak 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 หนูก็จะ thank you thank you thank you หนูจะกอดเขาค่ะ หนูถือว่าทุกคำพูดเขาน่าจะเป็นเอ่อคำพูดแง่บวก
แน่นอนนะครับ แฟนๆ นางงามทุกคนร่วมสัมผัสความงามที่แท้จริงตัวจริงแห่งจักรวาล ผ่านประสบการณ์อัจฉริยะกับ True ไฟว์ จี นะครับ พร้อมเกาะติดทุกความเคลื่อนไหวของ MUT สองพันยี่สิบสอง ได้แล้ววันนี้ที่ True ไอ ดี ที่เดียวเลยนะครับ
ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนนะคะที่ติดตามรายการ Inside News Tonight อย่าลืมกดกระดิ่งและกด subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออื่น ๆ อีกมากมายค่ะ และถ้าหากคุณผู้ชมนะคะไม่อยากพลาดการรับชมแบบสด ๆ สามารถติดตามได้ที่ Facebook Fanpage True Insight เข้าไปกดติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ